ก็มีแฟลชขนาดนี้ครับ
ใช่
โอ้นี่ถ้าไม่ได้เพลงพี่นี่
อ๋อขอเขาขอเขา วิถีระดับโลกคือขอเขาครับ
ขอเขาได้
ช่วยเปิดไฟเปิดแฟลชหน่อยนี่คือวิถีระดับโลก
ไม่แต่มันไม่ใช่ใครขอก็ได้นะพี่โต เนี่ย โอ้
จริงเหรอ
ยูนิฟอร์มผมดูธรรมดาไปเลย
เดี๋ยวนะคนอื่นขอไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่ใครขอแล้วเขาจะให้นะ
จริงเหรอ
บางทีเขาเปิดอ้อมอ้อมแอมแอมมันก็ได้นะ
มันต้องระดับโลกขอถึงจะให้ใช่ไหม
มันต้องระดับโลกคือเนี่ยพี่เนี่ยคือถ้าเป็น girl group พี่คือ visual เลย เขาเรียก main visual
ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองระดับโลกเลยนะเนี่ย
ตัว body เราจะต้องได้
เออ
image เราจะต้องได้เพลงเราจะต้องอยู่
โอเค
ชื่อเสียงเราต้องใหญ่มากอย่างของพี่นี่คือระดับโลกไง แค่แบบดีดนิ้วว่าขอดูแฟลชปั๊บคนหยิบปุ๊บขึ้นมาเลย
ผมไม่เชื่อเรื่องนี้งั้นลอง test เลยแล้วกัน
ได้
รบกวนขอดูแฟลชอีกรอบได้ไหมครับ ขอระดับโลกได้เลยเหรอ
เฮ้ย ระดับโลกนี่ยังกับกดสวิตช์ที่บ้าน
อ๋อเหรอ ระดับโลกขอได้เลย
ยังกดสวิตช์เปิดไฟที่บ้านใช่ไม่เชื่ออ่ะสมมติให้เขาเอาลง อ่ะให้เขาเอาขึ้น นี่คือระดับโลกตามมือเลยพี่ซึ่งผมมันไม่กล้าพี่ลองดิ
เอาลง เอาขึ้น เอาไปทางซ้าย เอาไปทางขวา ระดับโลกทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ ส่งเสียงหน่อยนะให้กับระดับโลกหนึ่งที
ไหนไหนพี่มาแล้ว
เออ
พี่อยากเล่นตรงไหนคือผมมาเขินมาก stage ผมมันระดับจังหวัดระดับประเทศ ผมเกรงใจพี่มาจากระดับโลกแล้วมันจะลำบากไง
เดี๋ยวนะระดับโลกเราต้องไปเล่นบนเวทีใหญ่ไหมอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเร็วไป คือทุกคน พี่ Singto&Nont โชคเนี่ยเขาไม่ได้นี่เห็นไหมแฟนๆเขาบอกว่าไง อยู่ตรงนี้
เอาละ
อยู่ตรงนี้
อ่ะงั้น
คือนี่ผมว่าแฟนๆเขาเห็นคุณค่าของการโผล่ตัวแบบระดับโลกเช่นพี่
เอาละโอเค
เพราะนั้น เดี๋ยวเพลงนี้เราอยู่ตรงนี้
ก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป main stage
มันพอจะมีแบบ
เด
กระสวยเทพบุตรอะไรให้พี่ใช้บ้างไหมี
๋ยวมีให้พี่เลย
แบบสลิงหรือน้ำพุร้อนอะไรที่คุณมีเมื่อกี้
เดี๋ยวมีเป็นน้ำพุโรมันพร้อมเด็กยืนฉี่แบบคลาสสิก
ผมใช้ ซ้ำก็ได้นะใช้ของเจฟซาเตอร์เมื่อกี้ซ้ำก็ได้นะ
ไม่ได้พี่อันนั้นมันพวกนักร้องอบต.สามคนเมื่อกี้เป็นนักร้องอบต.มันท้องถิ่นไป
เอาละ ผมไม่ได้
พี่มันไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ใหม่เดี๋ยวผมทำให้ได้ใหม่แต่เราเล่นเพลงนี้ก่อนเล่นเพลงนี้ก่อน
โอเค เดี๋ยวมีอันใหม่ให้ผมนะเดี๋ยวมีโอเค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 
แฟนๆคิดถึงแฟนๆอยากฟังอีกไหมฮะจาก Singto&Nont โชค เราต้องเล่นเพลงใหม่แล้วพี่
เรามีเพลงที่ทำด้วยกันด้วยนี่
ผมอ่ะพูดตรงๆผมเป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากการที่พี่
ครับ
ตวัดปลายปากกาแล้วก็สร้างเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาให้ ผมได้เล่าต่อถึงแม้ว่าชื่อไฟล์มันจะชื่อว่าเพลงหมาหมาก็ตามนะ แต่ว่าเพลงนี้ทำให้ผมมาติด trending อันดับ 4ของด้าน music เลยนะ
โอ้จริงเหรอ
จริงครับ
ผมได้ติดด้วยไหม
พี่ติดด้วย
ติดไปด้วยกันเนาะ
พี่ติดด้วย โอ้โหมันพี่มาเลยลายเซ็นพี่มาผมนี่ดีใจมากแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อวันนี้น่าจะเป็นกำไรกับแฟนๆด้วยเช่นเดียวกันที่อยากจะร้องเพลงนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเพราะผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นผมเขินพี่ผม พอไม่ระดับโลกแล้วกลัวเล่นไม่อยู่
ถามพี่ๆเขาว่าอยากฟังไหมครับ
เขา อยากฟังไหมครับ อยากฟังจริงไหมครับ งั้นพี่เปิดให้ได้เลยไหม
ให้ผมเปิดหรือคุณเปิด
ให้พี่เปิดเลย